เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสันจิราจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 วันนี้ขอนำเสนอผลงาน เพื่อรับรางวัลโอเบกอวอร์ดประจำปี 2563 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้าน นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรมที่เสนอขอคือรูปแบบการพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ ภายใต้โมเดล TNS Model ประกอบไปด้วย T Thainess N New Public Management S Sufficient วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดีบนพื้นฐานความเป็นไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม ของโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือให้ถูกหลักสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม โดยการนำแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม ประกอบไปด้วยหลักการ โดยได้นำหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนารูปแบบ คือ 1. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. หลักการบริหารงานภาครัฐแนวใหม่ 3. แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และการดำเนินงานตามโรงเรียนสุขภาวะ 5 องค์ประกอบ ความสำคัญและความเป็นมาและปัญหาที่พบในโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ ภาพที่พบโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ มีพื้นที่กว้าง 55 ไร่ ขาดการใส่ใจเชิงระบบ พบเด็กขาดความพอเพียง พื้นที่เสี่ยงมีมากมาย หลากหลายการเรียนรู้เรื่องไกลตัว ลำดับต่อไปจะเป็นกระบวนการการจัดการเรียนการสอน ภายใต้ TNS Model ของโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ
เรามาชมห้องนวดสมุนไพรไทยของโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือนะคะ เป็นนวดประคบนะคะ สมุนไพรเรามีทั้งสมุนไพรแล้วก็นำสมุนไพรเนี่ยมาทำการนวดนะคะ ซึ่งบางครั้งบางทีก็อาจจะบางคนก็อาจจะให้มามีเวลาน้อย ก็จะให้นักเรียนแค่นวดนะคะ แต่ถ้ามีเวลาหน่อยก็จะให้ใช้ลูกประคบในการนวดประคบด้วยนี่คือห้องของเรานะคะ ก็ตกแต่งแบบล้านนา สมุนไพรไทยที่เราใช้เป็นเครื่องเป็นองค์ประกอบของสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพรของโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเด็กนักเรียนทำเองนะคะ โดยครั้งแรกนี่ก็จะมีการเรียนการสอนโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ซึ่งจบด้านนี้มาโดยตรงนะคะ มาสอนให้กับนักเรียน ในการทั้งการนวดนะคะ การนวดแผนไทย แล้วก็การทำลูกประคบนะคะ ซึ่งเราก็จะมีขั้นตอนในการทำต่างๆที่ติดไว้ในห้องของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณของสมุนไพร ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนหมดเลยนะคะ สรรพคุณของสมุนไพรค่ะ
นี่คือผลงานของพวกเราค่ะ
ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มี อันนี้อะไรนักเรียนรู้จักไหมคะ
มะม่วงหาวมะนาว
มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้
ตะไคร้
ตะไคร้ อยากจะให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสมุนไพรที่อยู่ในบ้านของตัวเอง รวมจนถึงในชุมชนของตัวเองนะคะ ซึ่งมันมีประโยชน์มากมายมากเด็กสมัยนี้ก็คง ยังไม่เข้าไปถึงในจุดนั้นนะคะ เราอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ภูมิใจในภูมิปัญญาของชาวบ้าน และก็สืบทอดต่อไป
โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนนะคะ ของเราก็ได้ เริ่มทำตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงมัธยมนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการปลูก ผัก เพื่อนำมาใช้กับอาหารกลางวันนะคะ
ค่ะผู้ปกครองก็มาสอนนักเรียนด้วยนะคะ ในการทำแปลงเกษตรของโรงเรียนนะคะ วันนี้ ช่วงนี้ปลูก ถั่วฝักยาวนะคะ
เราจะมา เตรียมตัวกันดำนาของโรงเรียนครับ ตอนนี้สภาพก่อนทำนะเดินหน้ากันนะครับ เรียงหน้ากระดานนะครับ โดยมี ท่านผอ.นะครับ ลงพื้นที่ด้วย
ผมมาทำอะไรครับ มีเยอะไหมลูก อืม
หนูจะเอาข้าวหลามใส่ในกระบอกข้าวหลามแล้วค่ะ
ข้าวสารใช่ไหมคะ ข้าวสารที่เราย้อมสี
จากผลการดำเนินงาน ภายใต้รูปแบบการพัฒนาสุขภาวะที่ดี TNS Model ของนักเรียนโรงเรียนบ้านตุ้มเหนือ พบว่า ทางชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจ และที่สำคัญโรงเรียนของเราได้รับรางวัล ต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่นระดับประเทศ ปี 2562
รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่ โรงเรียนได้เป็นต้นแบบของโครงการอาหารกลางวัน
ผอ.ขวัญเปิ้นยะแต้เจ้า ยะแต้ ตั้งใจ จริงจัง แล้วก็ดูแลละอ่อนนักเรียนดีเจ้า
โอ้ ละอ่อนนักเรียน นักขึ้นไปแหมเป็นเต้าแล้วนี่
ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการรายงานผลการดำเนินงานเพื่อขอรับรางวัลโอเบกอวอร์ดค่ะ สวัสดีค่ะ